สวัสดีครับ มาพบกับช่อง macronoz Channel นะครับ วันนี้นะครับตัวเกมก็ได้มีการอัปเดตข้อมูลตัวละครแต่ละตัวอย่างละเอียดครับ เกี่ยวกับโคลาโบแฟรี่เทลนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อมูล Ranger แต่ละตัวอย่างละเอียดนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกัน แล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมนะครับ ไปแชร์หรือรีทวิตนะครับ ช่วยกันทุกๆคนในโซเชียลก็จะได้รับมอบสูงสุด 20 ตั๋วนะครับผม ทุกคนไปช่วยกันเลย มาสมุดสะสมกันนะครับ ก็ตัวแรกเป็น Dragon Slayer อัคคีนัตสึนะครับ มีพลังชีวิตสูงสุดร่าง Max Hyper Max ก็คือ 9 ล้านกว่านะครับ แล้วก็มีพลังโจมตีกายอยู่ที่ 1 ล้าน ถือว่าค่อนข้างที่จะมีเลือดเยอะมาก แล้วก็พลังโจมตีค่อนข้างที่สูงครับสำหรับสายพลัง โดยเมื่อเทียบกับคิริวแล้วคิริวจะมีพลังชีวิตอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านนิดๆนะครับ ส่วนพลังโจมตีอยู่ที่ 800,000 เท่านั้นนะครับ ก็พลังส่วนด้าน HP นี่มากกว่าคิริวค่อนข้างจะเยอะพอสมควรตั้ง 3 ล้าน แล้วก็จุดยืนของตัวนัตสึนะครับ ก็จะยืนอยู่ที่ตำแหน่ง 100 นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวชนใกล้ได้ แต่ว่านัตสึมีข้อเสียอยู่ตรงที่ใช้แร่ค่อนข้างจะเยอะ เยอะกว่าคิริวนิดหน่อยนะครับ คิริวก็จะใช้แร่อยู่ที่ น่าจะประมาณ 1,300 1,400 นะครับ ประมาณนี้ 1,440 นะครับ ตัวคิริว ก็ใช้แร่มากกว่าอยู่เล็กน้อย ก็อาจจะต้องใช้เกียร์ลดแร่มากขึ้นนะครับ แต่เดือนนี้ก็มี buff ลดแร่อยู่ ก็สามารถใส่เกียร์ลดแร่แค่ 1 จุดได้ครับผม ก็จะไม่มีปัญหา แต่ว่าเดือนหน้าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเกียร์สักเล็กน้อยนะครับ โดยนัตสึ skill ที่ 1 นะครับ มังกรเพลิงอัคคีคำราม เพิ่มอัตราการหลบ skill แล้วก็เพิ่มการความเร็วในการเคลื่อนที่ 130% นะครับ skill นี้ buff กว้าง 250 จุดนะครับ cooldown skill 12 วิ แล้วก็ต่อไป skill damage skill ที่ 2 นะครับ เป็น damage ทะลุอมตะ 36 เท่ากระเด็นถอยหลังและลบ buff เสียของศัตรูนะครับ โดย skill นี้มีความกว้างของ skill อยู่ที่ 430 นะครับ ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียว แล้วก็มี cooldown skill อยู่ที่ 6 วิเองนะครับ ซึ่งคิริว skill ของเขา damage จะ skill อยู่ที่ skill ที่ 1 นะครับ โดยมี skill cooldown อยู่ที่ 5 วินะครับ ก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าในด้านความกว้างของ skill แล้วนัตสึค่อนข้างจะกว้างกว่ามาก เพราะว่าตัวของคิริวนี่กว้างแค่ 350 จุดเองครับ ส่วนนัตสึก็กว้างกว่า 430 จุด อาจจะโดนกลุ่มธาตุไม้ที่ยืนอยู่หลังๆได้นะครับ และยิ่งเมื่อใส่เอลซ่าเข้าในทีมด้วยก็จะยิ่งเพิ่มความกว้างของ skill มากขึ้นไปอีก 20% ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นตัวเอลซ่านะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เห็นรีวิวนะครับ สามารถเปิดดูที่ช่องผมได้ครับ ผมรีวิวตัวเอลซ่ารอดูคลิปได้เลย ซึ่งเอลซ่านะครับเป็นสายว่องไวธาตุไม้ ก็จะมี พลังโจมตีอยู่ที่ สูงสุด max ของร่าง hyper นะครับ1.3 ล้าน ค่อนข้างจะสูงเลยเกือบ1.4 ล้านแล้วก็เลือดอยู่ที่เกือบ6ล้านนะครับ ซึ่งจะมี skill ที่ 1 ก็คือ The Knight เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 30% แล้วก็เพิ่มพื้นที่ใช้ทักษะของพรรคพวกอีก 20% แล้วก็ Reset Cooldown Skill นะครับ ก็ skill นี้อยู่ที่ skill ที่ 1 cooldown skill 9 วินะครับ buff กว้าง 300 จุด ซึ่งเมื่อบวกกับเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวก 20%ก็จะกว้างขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ ต่อไปเป็น skill ที่ 2 เป็น skill ดาบหมุนวน ก็คือเป็น skill damage 36 เท่า ทะลุอมตะแล้วก็ลดการต้าน skill ของศัตรู skill นี้ก็จะอยู่ที่ 9 วินะครับ ปกติจะอยู่ที่ 12 วิ ซึ่งก็ skill cooldown ต่ำลง แล้วก็บวกกับมี skill reset ตัวเองอีก ก็สามารถออก skill ได้ยิกๆเลยนะครับ ความกว้างของ skill นี้อยู่ที่ 350 จุดนะครับผม ค่อนข้างจะกว้างพอสมควร แต่ถ้าหากไปดูรีวิวแล้ว เราก็จะเห็นว่ามันข้ามไปยังกลุ่มหลังด้วย โดยที่อาจจะกว้างไปถึง 500-600 จุดเลยทีเดียวนะครับ สามารถติดตามได้ในคลิปรีวิวได้นะครับผม ต่อไปเป็นตัว จอมเวทน้ำแข็งเกรนะครับ ก็ตัวนี้มีพลังโจมตีอยู่ที่ 1,850,000นะครับผม ก็เกือบ 2 ล้าน แล้วก็มีเลือดอยู่ที่ 5 ล้านต้นๆนะครับ ถือว่ามีพลังโจมตีที่ค่อนข้างจะสูงเลยสำหรับสายไหวพริบ แต่อาจจะยังไม่ได้มากอาจจะปกติธรรมดานะครับ เป็นสายไหวพริบธาตุน้ำ แล้วก็เลือดอาจจะกลางๆ ก็อาจจะค่อนไปทางมากนิดนึงนะครับผม ส่วนความเร็วในการโจมตีครับ ก็อาจจะค่อนข้างไปทางปกติ แต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ค่อนข้างจะสูงนะครับผม แล้วก็ระยะยืน 260 ก็อาจจะโดน Ranger ธาตุไม้ damage ใส่ได้หนักนะครับ ก็อาจจะต้องจำเป็นต้องใส่เกียร์ดีๆสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าจะใช้ ก็ถ้าเกียร์ฟรีก็จะเป็นพวกค้อนรองเท้ากระเป๋านะครับผม ซึ่งแร่ก็จะใช้เยอะด้วยก็เลยจำเป็นต้องใส่กระเป๋านะครับลดแร่ แต่เดือนนี้อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ใส่เกียร์ป้องกันที่ดีที่สุดไปก็ได้ครับผม ซึ่ง skill ที่ 1 ปืนหิมะน้ำแข็งนะครับ damage 25 เท่า ลดความพลังโจมตีของศัตรู 30% แล้วก็ลดอัตราความแม่นยำของศัตรูอีก 30% skill นี้นะครับ cooldown อยู่ที่ 12 วิปกติเลยครับ กว้าง 300 จุดนะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับ เป็น skill buff นะครับ ยกเลิกความเสียหายต่อเนื่องของพรรคพวก แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเวท แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีก 60% skill นี้อยู่ที่ 9 วิ buff กว้าง 320 จุดนะครับ ก็ปกติเลย cooldown skill ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวลูซี่นะครับที่หาได้ในกาชา จะใช้แร่อยู่ที่ 1,690 ซึ่งค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียว ถ้าใครเปิดได้อยากจะใช้ก็อาจจะต้องใช้เกียร์ลดแร่ทั้งช่องหนึ่งนะครับ ก็ในเดือนนี้สำหรับตัวนี้ก็แนะนำเป็นค้อนรองเท้ากระเป๋าเช่นกันครับ เพราะว่า damage ก็มี damage พิษ ส่วน damage หลักก็ไม่ได้หนักมากอะไรนะครับ โดยลูซี่จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 2 ล้านนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็มีเลือดอยู่ที่ 6 ล้าน พอๆกับสายพลังเลย อย่างคิริวเป็นต้นนะครับ ค่าเลือดใกล้เคียงกันเลย ค่าเลือดค่อนข้างจะสูงมากนะครับ โดย skill ที่ 1 ฟื้นฟูพลังชีวิต 100% ก็คือ heal 1ทีแล้วก็เลือดเต็มจะไม่มีเด้งหลายๆวินะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเพิ่มพลังโจมตี 200 เท่า แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก 200% ซึ่ง skill นี้จะ cooldown skill อยู่ที่ 12 วิ buff กว้าง 330 จุด แล้วก็ไม่ buff หน้าป้อมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปกตินะครับของตัว ranger ที่ไม่เก่งในกลุ่ม collabo นั้นๆ จะส่วนใหญ่จะไม่ buff หน้าป้อมกัน แล้วก็ skill ที่ 2 เป็น skill damage แล้วก็บวก damage พิษ แล้วก็ skill ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับ ก็ skill นี้จะกว้างอยู่ที่ 290 จุด cooldown skill 9 วินะครับ ก็ cooldown skill ปกติเลยสำหรับร่าง hyper ก็สำหรับเกแล้วก็ลูซี่ cooldown skill ค่อนข้างปกตินะครับ จะมีนัตสึกับตัวของเอลซ่านะครับ ที่ cooldown skill ค่อนข้างต่ำกว่าปกติ และแถมเอลซ่ายังมี reset cooldown skill อีกครั้งด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น 2 ตัวเก่งที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว ใครยังขาดตัวชนใกล้ ก็สามารถเปิดหานัตสึมาใช้ได้นะครับ นัตสึค่อนข้างจะแทนที่คิริวได้เลย เพราะเป็น ranger collabo ใหม่ด้วย คิริวอาจจะเก่าแล้ว buff หน้าป้อมอาจจะเลยห่างป้อมออกไป เนื่องจากการโดน nerf ตามระยะเวลานะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้แต่ว่าจะบอกว่ามันโหดมากไหม ก็ยังไม่ได้โหดถึงขั้นเมเรดัสนะครับ ก็ถือว่าเก่งในประมาณหนึ่งเลย แต่ว่ายังไม่โหดจัดขนาดนั้นนะครับ ส่วนตัวเอลซ่านะครับ ก็ไปดูได้ในคลิปรีวิวนะครับ ก็ค่อนข้างจะเก่งเลยทีเดียว อาจจะต่างจากตัว collabo ดามาจิของตัวเบลนะครับ ที่ buff แล้วอาจจะทำให้เพื่อนออก skill แปลกๆ ไม่ยอมออกทั้ง2 skill อะไรแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็มีออก skill ซ้ำๆบ้าง แต่ว่าก็ยังออก skill 2 สลับไปสลับมาด้วยอยู่บ้างนะครับ ก็ไปตามดูได้ในคลิปรีวิวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ไว้จะมาตอบ เอาครับ เราไป PVP กันต่อดีกว่านะครับผม มา PVP 5 ครั้งรวดเลย ลีก Master 2 นะครับ โอ้วันนี้มีตัวบิน 2 ตัว แล้วก็มี combo ตัดแร่ 4 ตัวนะครับ น่าจะพอไหว ไป ลุยกัน ลีกแถวนี้นะครับ ตัวบินค่อนข้างจะเยอะ ถ้าไม่มีตัวบินนี่อาจจะตัวการบินนี่อาจจะลำบากสักนิดนึง เพราะว่าคนนิยมเอาตัวบินมาตีกันนะครับผม แล้วก็นิยมใช้ในการป้องกันด้วย ผมก็ใช้ตัวบินในการป้องกันเช่นเดียวกัน เพราะทำให้เขาต้องเสียตำแหน่ง ranger ที่ยืนพื้นไป1ตัวนะครับ และตัวบินสามารถกดดันให้เขาสามารถรีบใช้ item ก่อนได้ด้วย ส่วนตัวเอลซ่านะครับไว้ผมจะลองจัดไว้ในทีมป้องกันดูนะครับว่า ถ้าตั้งป้องกันไว้แล้วจะเป็นอย่างไร จะกันได้ดีไหม ไว้จะบอกแทรกในคลิปต่างๆนะครับ เอาละครับชนะแน่นอน ตัวบินเขาน่าจะยังใส่เกียร์ไม่แข็งมากครับก็เลยชนะง่ายหน่อย ลุยต่อครับ คนไทยขอข้ามนะครับ อันทีมนี้ตัวตัดแร่4ตัว โอ้ อาจจะยากสักนิดนึงมาลองดูกัน น่าจะไหว เรามีเอเลนข้ามป่วนอยู่นะครับทำให้เขาค่อนข้างจะ เล่นได้ลำบากมากขึ้น เอเลนยังดีนะครับตอนนี้ ทุกทีมใช้ใน ทุกทีมระดับ top จะใช้ใน ลีก ที่สูงกันนี่ใช้ทีมโจมตีกันหมดเลยนะครับแต่ทีมป้องกันก็ไม่นิยมใส่กัน เพราะว่า ตั้งรับแล้วมันไม่ค่อยจะดีนะครับแพ้บ่อย ถ้าใส่เอเลนตั้งรับ แนะนำนะใครที่มีก็สามารถปั้นแม็กมาใช้ได้ในตอนนี้แต่ว่าถ้าเปิดได้ตัวใหม่นัตสึแล้วมีกบไม่พอก็ปั้นพวกนัตสึเอลซ่าไปก่อนได้นะครับ แนะนำให้ปั้นแม็กได้เลยถ้าใครยังขาด damage ธาตุไม้หรือว่า damage ธาตุไฟ2ตัวนี้ค่อนข้างจะดีมาก นัตสึนี่ damage หนัก กว่าที่จะเป็นตัวพละสายพลังอีกนะครับ และ damage กว้างมากด้วยสามารถเจาะลึกไปถึงธาตุไม้ที่ยืนข้างหลังได้ โอ้ทีมนี้เราจะไหวไหมเนี่ย เขาอึดจังเลยผมโดนตัดแร่ไม่แร่ลด เหลือนิดเดียวเอง พรุ่งนี้ก็ปิดลีก PVP แล้ว ก็เตรียมตัว มือลั่นกันได้เลยนะครับผม ต้นเดือนตามสบาย แต่ถ้าหมดช่วง เพิ่มโอกาสช่วงแรกไปแล้วก็รอช่วงกลางเดือนนะครับเดี๋ยวจะมีเพิ่มโอกาสกู้เทพ2ตัวนัตสึกับเอลซ่าใหม่อีกรอบหนึ่ง กลางเดือนนะครับแต่ อาจจะเป็นตลาดวายแล้วก็ได้พยายามเฝ้าดูแล้วก็เปิดวันแรกที่ เพิ่มโอกาสจับคู่มานะครับช่วงกลางเดือน จะทำให้น่าจะออกง่ายที่สุดช่วง มาใหม่ๆยังชนะได้อยู่ มา ทีมนี้มีตัดแร่4ตัว โอ้มี reset skill ด้วย ผมอาจจะสู้ไม่ไหวขอผ่านก่อนนะครับ ใกล้ปิดหลีกแล้วผมต้องคัดทีมตีสักนิดหนึ่ง อันนี้ตัวตัดแร่4ตัว แล้วก็ตัวบิน1ตัว มีคิริวด้วยมาลองกันดูว่าคิริวเราจะสู้คิริวไหวหรือเปล่า แต่ขอเปลี่ยนตัวการบินสักนิดหนึ่งนะครับ เขาเป็นตัวการบินตัวบินธาตุมืดเมอรี่บินนะครับ เราก็เอาธาตุแสงไปสู้ ไปลุยกันครับ คิดว่าน่าจะไหวนะครับดูคิริวกัน ตอนนี้ใช้งานเป็นยังไงบ้างมาดูกัน ดูนะครับคิริวยังไม่ตายเลย ยังยืนอยู่ข้างหน้าสุด อึดมาก ขณะทีมผมเรนเจอร์ธาตุน้ำเยอะนะครับเนี่ย ตายแล้ว โอ้โห ถึกมากครับ ยืนได้นานขนาดนี้ ถ้าใครมีก็อยากจะเก็บรูบี้ไปช่วงคริสต์มาสก็สามารถเก็บได้เลยครับ ผมก็แนะนำให้ใช้แค่ตั๋วเปิดก็พอ อย่างผมก็จะเก็บ รูบี้ไปเปิดเกียร์เดือนนี้ หรือว่าอาจจะดูอีกทีอาจจะเก็บไปของเดือนหน้าเลยเดือนคริสต์มาสเลยก็ได้ครับ เพราะว่าเกียร์เดือนนี้เท่าที่ได้ข่าวมาเห็นเพื่อนๆเปิดกันแล้วออกค่อนข้างจะยาก บางคนเปิดไปถึง 25 ครั้งยังไม่ได้ยังออกแค่การันตีครั้งที่ 25 ชิ้นเดียวเองครับ ไม่ออกระหว่างทางเลยแม้แต่ชิ้นเดียว เดือนนี้ค่อนข้างจะเกลือด้านเกียร์นะครับ ใครเปิดก็ระมัดระวังหน่อย อาจจะออกยากสักนิดนึง ก็ประมาณนี้ก่อนละกัน ขอบคุณที่ติดตามครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย